เฮ้ยฉันติดคุกใต้น้ำ มันติดคุกใต้น้ำอะ เอาไงดีอะฉันไม่ได้ทำผิดอะไรหรอก ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรเลย แต่นั่นฟ้องว่าเราทำผิดอะไรไม่รู้ เฮ้ย ฉันท่อระบายอากาศ เอ้ย ทำไมมันไม่ขึ้นสักทีอ่ะ ต้องติดคุกไปอีกนานไหมเนี่ย โอ้ยปล่อยเถอะ ไป ใครอ่ะข้าคือน้องแกไง ข้าคือน้องแก ข้าคือน้องแกไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า ข้าเป็นตำรวจ แกทำผิดศีลข้อที่10ห้ามขี่เอ้ย แกแหละทำผิดเพราะเขาฟ้องว่าแก ไปขโมยของคนอื่นแต่ฉันไม่ได้ขโมย แต่ฉันคิดว่าแกขโมยมองแกน่าสงสัย เอ้ย จะพูดเยอะไปแล้ว แกต้องติดคุกไปตลอดกาล เข้าใจไหมไม่ลอย ก็ได้จะได้แกใส่ชุดนี้ไงล่ะ แกจะฝึกให้แก ออกจากคุกให้ได้ นี่มันคุกเลย ค่ายทหารเนี่ย ไม่รู้อ่ะดี อย่างแรกเดี๋ยวข้าฉีดให้แกก่อนดีกว่าแกตาย ทำไมไปลอง ฉันจะ
ไม่เล่นเกมนี้โมโห
เอาละเราจะฉีดยาอีบอบิลิตี้เข้าไป อะไรเด้งขึ้นมา ฉันตายสิ ฟื้น อย่างแรกเห็นอีกข้างหน้าไหม นี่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  นี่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  นี่เนี่ย เฮ้ยแกเริ่มได้แล้วแกเริ่มได้แล้วนะ ถูก อามา โอ้ยข้ารอนาน เมื่อไรแกจะเสร็จเนี่ยนานจนฉันจะตายอยู่แล้ว โอ้ยมือเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเลยดีที่ เดี๋ยวนี้มันยอด จะตาย แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ยังไม่หมด บอกค่ะยังมีอีก ประมาณ สองสามชั้น เฮ้ เอ้ยมันทันได้ไงเนี่ย ข้าฉีดยา Immobility แต่ตอนนี้หมดเกมแล้วขึ้นได้ เย้ได้ขึ้นแล้ว แต่ก่อนอื่นแกต้องเก็บขยะให้หมดก่อน โอเค โอ้โอ เค เก็บหมดแล้วแกขึ้นไม่ได้เลย บายบายนะคุกใต้น้ำสุดกาย บายบายนะ อุ้ยอ้าวค่ะ ค่ะฉัน เฮ้ยใกล้จะถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เมื่อไหร่เขาจะมาไหมเนี่ย วิ่งโอ้ วิ่งกันมาแล้ว ทำไมใส่ชุดทหารไม่รู้ดิ บ้าจริงเลยมีคนทำผิดสองคนต้องสมควรติดคุก โอ้ อย่า เหลืออีกสองคนว่าแกต้องติดคุก ว่าแกต้องติดคุกเหลืออีกสองคน ลงมาเลย อีกคนหนึ่ง ยา immobility มา
ทุกคนครับเวลามือถือเรามันค้าง
โอ้ยา immobility ดิ อีนี่ เอ้ยได้ฉีดแล้วคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งโอเคฉันได้ฉีดแล้ว เอ้ยเราต้องติดคุกอีกแล้ว ติดคุกอีกแล้วเรา ต่อ